เอาสวัสดี โอ้โหได้ยินแต่เสียงประสานมาตลอด
ตอนนี้เรามาลงพื้นที่นะครับ อยู่ที่ไร่ภูบดินทร์นะครับ ที่ เขาค้อนะครับ มองออกไปจะเป็นกังหันลมนะครับ ดูวิวนะครับ นี่ทุ่งกังหันลมครับ นี่ฮะโอ้โหสวยงามครับ อันนี้วิวของ เขาค้อนะครับ นี่ สวยงามครับ ตอนนี้เราอยู่ที่เดอะแจ๊สนะครับ เขาค้อนะครับ นี่คือที่พักของเรานะครับนี่ฮะ เรานอนที่เป็น รถนะครับ เป็นรถ เป็น car van นะครับนี่ car van มีห้องน้ำในตัวนะครับ มีแอร์ในตัวนะครับ นี่ครับบรรยากาศ แล้วก็มีกระโจมนะครับ เป็นเต็นท์กระโจม กว้างมากนะครับ นี่ฮะบรรยากาศ วิวสวยนะครับ นี่ฮะ